ป่าไม้สวยๆพี่น้อง ป่าต้นโอ๊ตพี่น้องนี่สวยมาก ไม่ว่าแม่นต้นบุกเคยบุกแข พี่น้องป่านี่งามงามจ้า เอา พี่ก่อนท้ายไม่เบิ้งนี่หน่อยพี่น้อง ไปแล้วจ้า เอาไปป่าใหญ่ๆกันจ้า มาค่ะพี่น้องยายก่อนพาพี่น้องมาย่างป่าอีกแล้วจ้ามื้อนี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง ชาว YouTube kanyakorn ทุกๆคนนะคะ ชาว YouTube kanyakorn 29ทุกท่านค่ะ วันนี้ก่อนพาพี่น้องมาย่างป่า มาย่างรุ่นออกกำลังกาย รุ่นเบิ้งเห็ดพร้อมเนาะจ้ะ บ่ย่างให้เสียเวลามีเห็ดก็เจ็บไปน้ำจ้ะ ดูค่ะหนทาง นะคะมื้อนี้มีแสงแดดนิดนึงแต่ว่าลมหนาว นะคะลมหนาวมาก บางที่นะคะ อาจจะมี เห็ดหูหนูให้ยายกรเก็บเนาะ ป่าเป็นตาอันนี้อยู่พี่น้องต้นไม้บ่แม่นป่าต้นสนเนาะจ้ะ เป็นป่า ไม้ ธรรมชาตินะพี่น้องอย่างนี้นะ ถ้าเป็นต้นสนก็สิมันเขาเจ้าปลูกได้ต้นสนมันจังอันที่งามๆที่เราเห็นนะคะเขาเจ้าปลูกเอา อันนี้คือธรรมชาติของป่าเลยเนาะ นี่ป่าธรรมชาติ ดูสิจะมีเห็ดไหมน่ะ ป่าใหญ่เด้อพี่น้องนี่ ป่านี่บ่ได้แคบเด้อค่ะนี่ป่าบักใหญ่เลย ยี่ก่อนบ่เคยมาเด้อค่ะป่านี่เป็นป่าแรก เป็นครั้งแรกนะคะบ่เป็นป่าแรกครั้งแรกที่มาป่านี่ เอ๊ะเหลียวเข้าไปก็คือบ่เห็นหยังล่ะท่ะ แต่ถ้าเห็นเห็ดนี่ก่อนจะแวะเข้าไปนะ พี่น้อง อ๋ออันนั้นเห็ดหยังบ่นี่ บ่เข้าไปจ้ะบ่เข้าไป อุ้ยลมหนาวพี่น้องยายก่อนบ่ออกบ้านเป็นเดือนแล้วจ้ะ เกือบสิเป็นเดือนแล้วบ่ลงบ้านเลยอ่ะพี่น้อง นี่ก็ได้ลงบ้านก็น่าว่าซั่นแดดดี ป่านี่ เป็นตาย่างเด้พี่น้อง ไปจักหน่อย อาจสิมีหม่องเป็นตาแว่เขาเนาะค่ะแล้วถ้ามีหม่องเป็นตาแว่เขาที่ก่อนจะพาพี่น้องแว่เข้าไป ปาดนี่ที่ก่อนบ่เคยมาน่ะพี่น้องเป็นตาย่างให้ ต้นไม้น้อยใหญ่หลายหลาย ฤดูกาลนี้เห็ดหยังก็บ่อยู่ได้ดอกจ้า มันหนาวแล้วมันก็เปื่อยแล้วจ้า เห็ดพวกนางฟ้า พวกนี้เปื่อยแล้ว นอกจากต้นสิเกิดหล้าอีหลีเด้อจั่งสิยัง ป๊าดโถ มันใหญ่คัก แต่นี่ก่อนบ่เคยมาพุ้นพี่น้อง พุ้นลึกเข้าไปพุ้นแหม ทางลึกเข้าไปพุ้นน่ะพี่น้อง เอ้า นี่ก่อนสิย่างแต่นำทางนี่ละเด้อ หามันหลงมันจึงสิได้ออกมาถืกทาง เนาะ หามันหลงกลับขึ้นมาทางเก่านี่ตั๊ว เอาย่างนำกันเลยพี่น้อง ย่างไปยาวๆ นำกันเลยจ้า เอ๊ะ บ่มีเห็ดให้ลุ้นเลยเหรอ ไม่มีสักอย่างเลยเหรอ พี่น้องเอ้ย แต่เสียงลมอื้ออึงอยู่ในป่านี่ เอาพี่น้อง ป่าอีหลีเด้อค่ะนี่ นี่พาพี่น้องมาย่างป่าคักแน่ เอา เดี๋ยวจะถ้าพ้ออันของดีนะ จะถ่ายให้พี่น้องดูด้วยนะคะ วันนี้ก็สิมีแต่ทำนี่ติ เอา นั่นเด้อ เห็ดอีหยังสนั่น เห็ดอีหยังพี่น้องเห็นบ่ ไปแหว่อยู่ขอนนั่น เอา เอาไปพี่น้อง ไปพี่น้อง บุกเข้ามาป่าแล้วจ้า ก่อนเห็นอีหยังดอกพี่น้อง คือเห็ดนี่ล่ะ เบิ่งก่อนเด้อ เต็มขอน เต็มต้นเลยค่ะต้นนี่ เห็นบ่ค่ะ ว้าด เห็ดหูหนู โอ้ย เห็ดนางฟ้าพี่น้อง ก็มันเลาะอีหยังยามมันเฒ่าแล้ว พี่น้อง แต่เสียดายบ่จ้า เห็ดนางฟ้าเฒ่าเบิดต้นเลย ปื้อ โถ ป่านี่แหม เนาะพี่น้อง แต่เสียดายเนาะ ต้นนี้เกิดเบิดต้นเลยจ้ะนี่พุ้น อ๋อ อย่าสว่ามันบ่มีแม่ บัดที่นี่มันมีอยู่ ยายก่อนบ่มา โอ้ย พี่น้อง ป่าบูแบเด้อค่ะนี่ ป้า เสียดายเนาะพี่น้อง เฒ่าแฮง มึงดูค่ะ อุ้ย เสียดายเห็ดเต็มต้นไม้เลย เอ้า มึงดูค่ะ ป่านี่ ป่าใหญ่อีหลีดิ ปื๊ด มึงดู มึงดู เดี๋ยว เดี๋ยว ทางในเป็นหยังบุนี่ บ่ไปพี่น้อง ป้า ตัวป่านี่แหม ก็บ่ไกลบ่ไกลแต่ว่าบ่เคยมา แฟนมาส่งถิ่มไว้ เล่าอันไปยามพี่ชายเล่ายายกรบ่ไปนำจ้ายายกรเลยมาถ่าอยู่ป่าเห็ด เอาไปพี่น้องไปจ้า พี่น้อง ป่าไหม เอาไปทางไหนก็บ่ทั่ว ปาดพี่น้องเงียบเงียบเงียบ เงียบสงัดดีเด้อคันบ่คานจะแม่น ถ้าบ่ไกลบ้านยายกรเด้อสิมาย่างซุมื้อ เสียอย่างเดียวมันไกล มันไกลเฮียนยายกรเนาะค่ะ นี่ พี่น้องเอ้ย มึงดู ทางย่างพี่น้อง สิไปมุมใดก็ได้ดิ เข้ามาป่านี่หอมกลิ่นเห็ดเลยอ่ะหอม อุ้ยหอมเห็ดพี่น้องซะว่าเป็นตะเกิดเห็ดดีแต่ป่านี่แม่ ปูนอัน พุ่นลิ้วลีลิ้วลีเข้าไปในพุ่น สิไปซอยทางไหนก็ได้ปาดป่ากว้างไหมนี่แม่ พุ่นทางพี่ก็ได้ งามพร้อมย่างดีพร้อมเด่น ไปทางใดดีพี่น้อง ไปทางพุ่นดีคือสิเข้าซอยนี่ดี ทางนั้นไปทางนี้ดีกว่าวะ แม่นบ่ หลายหลายซอกซอยเลยยังสิเข้าซอยใดแต่มันหลายโพดตัวนี้ เอ้า หนาวหนาวหนาว อุ้ยย่างป่าอยู่กะหนาวพี่น้องเอ้ย นี่มองจังสีเข้าไปคันเฮ็ดเกิดนี่ตาโอ้ยเอาแต่สิเอาได้นี่ สิเป็นลักษณะนี่ พี่น้อง พาย่างป่าคักๆสละมื้อนี่ติ เดินป่าอย่างเดียวเนาะบัดเนี้ยเดินป่า ที่มันคักมันแน่ซะบัดนี้ ป่าบูแบ ซึ่งสิป่าเห็ดเนาะ เอาย่างเล่นพี่น้องเอ้ย มาย่างเล่นจ้า ไม่มีเห็ดเก็บก็ไม่เป็นไรเนาะมันหนาว อีหยังมันสิมาอยู่ได้ล่ะพี่น้องเฮาก็ย่างเล่นไปเนาะจ้ะ คันช่วงบูแบเกิดนี่สิได้ทั้งเห็ดทั้งบูแบที่ป่านี่เนาะ งามไหม ป่าก็เป็นแปลน โอ้ย โอ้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 สวยสวยสวย ป่านี้หน้าเห็ดเกิดต้องมาป่านี้ให้ได้แล้วนี่ โอ้ยบุอุตปาเนาะ จะมองงามงามพร้อม อุ้ย นี่มันแฉะอะไรมันกับมือได้พี่น้อง นี่นะบูแบ ปูนทางหน้าพุ่นดำๆพุ่น หม่องเขาเจ้ายิงกวางพี่น้อง เจ้ายิงกวางยิงหมูป่า เขาเจ้าเฮ็ดฮ้านไว้คอยออยู่พุ่น เอาไปจ้า ไปไป